พอลูกซ่อมจักรยานกันค่ะ จักรยานน้องนิลส์พัง แล้วก็เลยเอาจักรยานพี่พอลล่ามาซ่อม ก็จะได้ใช้จักรยานพี่พอลล่าแล้วต่อไปเนี้ย ไปอยู่เมืองไทย3 ปีอยู่ที่พัทยา เพราะว่าตอนนั้นคุณบาสไปทำงานที่นู่น แล้วก็ย้ายตาม ไปอยู่เมืองไทยด้วยกันหมดเลย ส่วนอันนี้ story จำไม่เคยลืม ตัวนี้ซื้อที่อาบูดาบีตั้งแต่สมัยที่แม่ไผ่อยู่ที่อาบูดาบีค่ะ ตอนนั้นแม่ไผ่ อยู่เมืองรูไวส์หรือถ้าพี่คนไทยที่นู่นเขาเรียกว่ารูเวสเนาะ เช้านี้อากาศแจ่มใสสุดๆเลยค่ะ ขอให้มีแดดแบบนี้ทุกวันนะ ชอบชอบชอบ And is it fixed?
No.
No?
I cannot fix it.
Ui, ui, ui.
He has to use this bicycle. There's nothing wrong with his bicycle.
No?
There was a bolt loose.
What was it?
The bolt was loose, missing.
Ah.
And the wheel was loose, yeah, I know, on one side, yeah.
Ui, ui, ui. And this, but you tied it now?
I put a new bolt on it.
Oh, it was just that ball that loose.
No, it was gone.
Ui.
I took one from an old bicycle.
Uh-huh, I see. So Niels has to use this bicycle.
Yes.
Okay. นี่นะคะ ชั้นใต้ดินค่ะ เป็นที่เป็นส่วนรวม เก็บของ เป็นที่ตากผ้า แล้วก็เป็นที่เก็บของ บ้านไม้ไผ่หลังเล็กค่ะ ของนี้ก็มาจากต่างที่ต่างแดน มาจากหลายประเทศ จากจีน จากไทย จาก UAE <laughs> ห้องเก็บของในตำนาน รวบรวมของจากหลายประเทศ ที่เราเคยไปอาศัยอยู่ <laughs> พอลูกซ่อมจักรยานกันค่ะ จักรยานน้องนิลส์พัง แล้วก็เลยเอาจักรยานพี่พอลล่ามาซ่อม ก็จะได้ใช้จักรยานพี่พอลล่าแล้วต่อไปเนี้ย And what about this?
Ja, dat is not serious.
Can I just take that off?
No, it's for safety news. เนี่ยมันมีโซ่เนี่ยลูก ไอตัวเนี้ยมันกันเอาไว้กันแบบโซ่เนี่ยมันจะมีความสกปรกเห็นไหมครับ แล้วเวลาเราปั่นอย่างเงี้ย ไอความสกปรกเนี้ย มันจะไปติดที่ขากางเกงเนลสเกอร์อ๋อ อีกอย่างก็คือกันไม่ให้ขากางเกงอ่ะ เข้าไปในโซ่ด้วยลูก
So
ไม่ต้องเอาออกเราเอาไว้อย่างนี้นะไม่เป็นไร โอเค
Hier nog een keer mijn sleutel daar. That's also what's happening, huh? Zet
This one?
ja. No, this one.
Oh, that.
Look, zie je, kijk.
That's a wrench, though.
อันนี้เป็นจักรยานคันเก่าของน้องนิวค่ะ ก็เป็นมรดกจากแม่ไผ่นี่แหละ <laughs> จักรยานคันนี้ซื้อมาตั้งแต่สมัยที่แม่ไผ่ยังไม่แต่งงานเลยนะ ตั้งแต่สมัยที่อยู่แถวแถวแอนต์เวิร์ป คุณบาสซื้อให้ไว้ไปปั่นจักรยานด้วยกัน แล้วก็อยู่มาเนี่ย 16-17 ปีแล้วค่ะ จักรยานคันนี้ พอดีว่าเบรกพัง มันใช้การไม่ได้แล้วอ่ะ ซ่อมก็ไม่ได้แล้ว ที่นี่คือถ้าจะเอาจักรยานไปซ่อมเนี่ย ซื้อใหม่ดีกว่า เพราะว่าค่าซ่อมแพงค่ะ แล้วก็อันไหนที่พอทำเองได้เราก็ทำเนาะ พ่อลูกก็เลยพยายามซ่อมรถของพี่พอลล่าอยู่ เพราะว่าอันนั้นสภาพดีกว่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ชั้นใต้ดินอะนะคะ เป็นห้องเก็บของของแม่ไผ่เนี่ยค่ะ เป็นห้องเก็บของ เก็บพวกน้ำปูน้ำปลา อาหารแห้ง ซอสต่างๆที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย แล้วก็มีมรดก <laughs> มากมายจากหลากหลายประเทศ <laughs> อันนี้ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ อันนี้ค่ะ ซื้อมาจากเมืองไทย ตอนที่ไปอยู่เมืองไทย3ปีเนาะ ก่อนจะย้ายกลับมา Belgium รอบนี้ค่ะ ไปอยู่เมืองไทย3ปีอยู่ที่พัทยา เพราะว่าตอนนั้นคุณบาสไปทำงานที่นู่น แล้วก็ย้ายตามไปอยู่เมืองไทยด้วยกันหมดเลย ทั้งครอบครัวค่ะ <laughs> ส่วนอันนี้ story จำไม่เคยลืม ตัวนี้นะคะ เป็น freezer เป็นเครื่องแช่แข็งที่เอาไว้ เสียบปลั๊กในท้ายรถ เพื่อที่เวลาขับเข้าไปซื้อของเนี่ย ซื้อของพวกอาหารแช่แข็งเนี่ยค่ะ ก็เอาใส่เครื่องแช่แข็งเนี่ยกลับบ้านได้ ของแช่แข็งก็จะไม่ละลายเนาะ มันเป็น freezer <laughs> ตัวนี้ซื้อที่อาบูดาบีตั้งแต่สมัยที่แม่ไผ่อยู่ที่อาบูดาบีค่ะ ตอนนั้นแม่ไผ่ อยู่เมืองรูไวส์หรือถ้าพี่คนไทยที่นู่นเขาเรียกว่ารูเวสเนาะ เป็นเมืองที่อยู่ห่างจากตัวกรุงอาบูดาบี250 กิโลเมตร อีก100 กิโลจะถึงด่านซาอุอะค่ะ ก็แม่ไผ่ ย้ายตามคุณบาสไปอีกนั่นแหละ ไปอยู่ที่เมืองนู้นเพราะว่าคุณบาสต้องไปทำงานที่นู่นเนาะ ก็ย้ายไป อยู่กัน แล้วพี่เบิร์ดก็ไปเกิดที่นั่นด้วย โรงพยาบาลกลางทะเลทราย <laughs> ที่อาบูดาบีนั่นแหละค่ะ ส่วนกระติกข้างๆกันนั้นก็ซื้อมาจากเมืองไทยค่ะ กระติกสีน้ำเงินนั่นน่ะ ซื้อมาจากแมคโครที่เมืองไทย ถ้าเดินไปในบ้านแม่ไผ่ก็ส่วนไหนก็จะมีเรื่องเล่า เพราะว่ามันมีของที่มาจากต่างที่ต่างทางเยอะแยะเลยค่ะ ซึ่งนี่ก็ซื้อมาจากเมืองไทย ตอนที่ไปอยู่เมืองไทย3 ปีนั่นแหละ ซื้อมาจากเมืองไทยเหมือนกัน ตอนนี้ก็เป็นกล่องของที่ ขนกลับมาจากเมืองไทย แต่ยังไม่ได้เอาออก เพราะว่าไม่มีที่เก็บเนาะ ตอนขากลับมาก็ใช้บริการของบริษัท Asian Tiger ให้เขา ช่วยย้ายของกลับมา ส่งลงคอนเทนเนอร์กลับมาประเทศ Belgium ค่ะ อันนี้แหละ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศเนาะ <laughs> ในห้องซักผ้าของแม่ไผ่ จริงๆตรงบริเวณนี้ก็จะเป็น ห้องซักผ้านะคะ ถ้าเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นแบบแวบๆแล้วเนาะ แวบๆผ่านตาบ้างแล้วเป็นบริเวณห้องซักผ้า เนี่ยนะคะ อยู่ในโซนของชั้นใต้ดิน ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นเครื่องซักผ้า เครื่องอบผ้าเนาะ แล้วก็ ตรงกลางนี้ก็จะเป็น เนี่ยแหละค่ะ โซนเก็บของ เก็บของแห้ง เก็บซอส เก็บน้ำปลา เก็บ พวก ของต่างๆ ที่ซื้อมาจากร้านเอเชีย นะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ เครื่องซักผ้านี้เป็นเครื่องซักผ้าที่ทั้งซักผ้าได้แล้วก็อบผ้าได้ อันนี้ก็มีประวัติอีกเหมือนกัน เพราะว่าซื้อมาจากเมืองรูไวส์ ที่ UAE นั่นแหละค่ะ เมืองที่พี่ไผ่ไปอยู่ ที่อาบูดาบีนั่นแหละ แล้วก็ยังเก็บไว้อยู่ จริงๆก็ยังใช้งานได้นะคะ แต่ว่าไม่ได้ใช้ ก็ไม่เป็นไรเอาไว้ตรงนี้ก่อน เวลาลงมาก็จะเห็นความทรงจำ จากที่ต่างๆนะ เวลาลงมาในห้องเนี้ย <laughs> ห้องเก็บของในตำนาน ห้องเก็บของที่มีเรื่องเล่า <laughs> นะคะ ด้านขวานี้ก็จะเป็นตู้ใส่ของ นะ ตู้เก็บของ นะคะ ก็จะเป็นตู้เก็บของ แล้วก็ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นตู้รองเท้านะคะ ทางนู้นก็จะเป็นมุมแบบที่ยังไม่เรียบร้อยเนาะ <laughs> มุมซักผ้ามุมที่ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ นั่นแหละค่ะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในห้องซักผ้าชั้นใต้ดินของแม่ไผ่เนาะ
Ik denk dat staat daar iets op.
ไปออกไปทดสอบจักรยานกันค่ะ
Licht aan doen.
เปิดไฟสิลูก มองไม่เห็นนิสเกเลยอะ ออกมาทดสอบจักรยานกันครับ ดูสิมันจะ โอเคไหม อานจักรยานน่าจะโอเคนะนิสเก ฮะ ฟิวไปแล้ว เมื่อกี้น้องนิลส์รถจักรยานล้มค่ะ เบรกแรงไปแล้วก็ <laughs> หน้าทิ่มหัวขมำ แต่ว่าเขาไม่เป็นอะไรมากค่ะ เขาโอเค ก็ วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ละค่ะกิจกรรมในวันนี้
เป็นอะไรอ่ะทำไมถึงล้มอ่ะเมื่อกี้
ไว้เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในทุกๆวันนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะแม่ไผ่ไปแล้ว
อ๋อนิวส์เกิดยังมันเร็วเกินไปยังไม่ชินกับจักรยานคันนี้เหรอ
สวัสดีค่ะ
เอออ่ะ